โอ้ยละน้อ เดือนเอ้ยเดือน11 12สิ้นตกบังเขตกฐิน ประเพณี เก่า ตามเหตุของตั้งแต่เขา โบราณเท่า เพิ่นสั่งสอน ข่าว พร น้อยโอ้ยน้อย ละมือนี้พ่อแม่ทำท่านสร้างกฐินเทท่านทอดขอขอนเงินและแก้วพ่อแล้วกะจังท่าน นี้ตามบางฤดูกาลผลพลาสินทานมากมายหลายล้นองค์พระทศพลสีมีเนทานไขอ่านแต่ข้างตินนาบานบุรุษเกิดเป็นคนทุกข์ให้ บ่มีผ่าห่อกายในครั้งนั้นได้ไปเป็นลูกจ้างของท่านเศรษฐีเป็นผู้รักษาสวนอยู่ป่าดงพงกวางเดือน11 12ตั้งพอดี เขตทิน ท่านมหาเศรษฐีได้ทำบุญกฐินจึงได้บอกพี่น้องมารวมทานในข้าวนั้นท้าวท่านตินนาบานคิดอยากโมทนาทานธนาทาน รวมบุญเศรษฐีเจ้าแต่จนใจขาบ่มีเงินข้างไทย มีแต่ผ้าก้อมก้อมพ่อได้ห่อกายจากท่านหลายเหลือล้นจนใจของท่านสิแก้ผ้าออกท่านคิดอยากอายพี่น้องสิท่านเพื่อนละก้าวควรจึงไปเก็บเอาใบไม้มาหยิบห่อบังกายได้แก้ผ้าออกขายรวมบุญเศรษฐีเจ้าอินนาบานเลยเอาเงินไปเข้ากุศลทานขันน้ำเพิ่น เศรษฐีเลยว่าเงินคำและแก้วพ่อแล้วบ่รับท่านอันหนึ่งนั่นเสียขาดอยู่เข้าไม่หยิบตินนาบานก็เลยหยิบเอาเงินไปซื้อมาท่านรวมอธิษฐานไปแล้วโมทนาน้ำทานพ่อจะท่านทอดแล้ว สวรรค์ฟ้าเอ้ย สั่นสะเทือน สวรรค์ฟ้า สั่น สะเทือนเด้ โอ้ โอ้ โอ้ยนะ โน โอ้ย โอ้ยนะ จนสะเทือนถึงท่านอินพรหมยมยังเทวดาพากันรู้ล่างเขามาย่อนิ้วส่งน้ำเลยได้ผลน้ำซ้ำปัจจุบันโดยด่วนมีแต่ของทิพย์ล้วนข้าวนั้นก็ทอดท่านคือเมื่อนี้พ่อแม่ทอดท่านของขอให้สมมโนรสดังความหมายมุ่งลุงหรือป้าโมทาท่านรวมไม่สมความมาดมุ่งละเด้อท่าน ท่านสุคน ท่านสุคน เด้อ เด้อ ละนา วันนี้ทุกท่านมารวมกองกุศลผลพลาสินทานที่ซอยสู้น้ำอยู่อย่ามีสัตว์ตุลายมาทำลายตัวทานเทวดาดานดาวให้มาเยี่ยมมาลำมองธรณีในห้องพื้นแผ่นปัตตภีให้มาเป็นสักขีที่ทอดทานวันนี้สุขครั้งนั้นให้มีสุขตลอดสัวทั้งครอบครัวและลูกเต้าสบายบางผู้สุคน ให้มาบันดลให้อินตาเจ้ามาลันพ่อแม่นั่นสิทำนาหวานกา อย่ามีแรงไงพุงท่านพอลงทุนซื้อบัตรเบื่อจะได้ลายให้ฝันเห็นเลขถ่ายเด้อท่านท่านผู้ท่านขันจะออกจากบ้านให้มีผู้เก่งขามเจ้าเด้อขันมีงัวมีควายให้มีตัวงามงามอย่าได้เป็นควายตัวมีหลานเลนก็ให้เป็นคนหัวให้ฟังคำพ่อแม่ยามเจ้าเฒ่าเจ้าแก่อายุได้ตั้งร้อยให้หลานน้อย แม่นพึ่งพา ให้หลานน้อยแม่นพึ่งพา โอ้ย น้อย โอ้ย โอ้ยนา ละสิ่งที่ปรารถนาไว้ในใจคิดว่าขอให้เทวดามามันดลให้เจ้าสมแม่งดังมโนสาธุเด้อ พ่อแม่เอ๋ยท่านไปแล้วขอให้เจ้านั่นคือดังพ่อใส่แก้วผู้ใดมาให้ได้เพิงให้จะใส่เรื่องคือจังน้ำบ่แก้วละเด้อท่านพ่อผู้ท่านย่างพ่อแม่พ้นนั่นละจากชาตินี้ให้ขึ้นสู่วิมานทองมีสนมเนืองน้อง เนืองน้องแกงวี ขัวสายของพ่อท่านวันนี้แนวไหนก็ตามสั่งสิไปเป็นห่อเขาบัดย้ำเจ้าว่าเต่าเมื่อผงซ้ำเสื้อหน่อยนุ่มผู้มาท่านสิไปเป็นบริวารบัดหาเมื่อเมืองฝ่าสิไปล่อพ้องขาสวรรค์ท้องย่องยี่ยองมีดนตรีละนาดพองไปงันเจ้า อยู่วิมาน อยู่วิมาน เด้อ น้อง ละนา